สวัสดีครับพบกับผมนัทพงศ์บุทองเกษตรพิทักษ์โลกครับมาดูต้นข้าวนะครับกําลังเจริญเติบโตสวยงามมากทีเดียวครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับว่าปีนี้ดูแลต้นข้าวของเราอย่างไรบ้างสวัสดีครับแนะนําตัวก่อนครับชื่อจริงนะชื่อเพชรนครโพิจิตจ้าชื่อเล่นชื่อเพชรจ้าพี่เพชรนะพี่เพชรครับตรงนี้อยู่เขตตำบลอะไรครับตำบลเบึงบัวอำเภอวชิระจังหวัดพิจิตรจ้าอวชิระพิจิตรนี่เองนาข้าวของพี่เพชรเนาะ ทั้งหมดกี่ไร่ครับ13ไร่จ้า13ไร่แล้วรอบนี้ปลูกข้าวพันอะไรครับพิษณุโลกสจ้าอือพิษณุโลกสองนะครับตอนนี้ข้าวอายุเท่าไหร่แล้วครับสามอาทิตย์จ้าสมอาทิตย์แล้วสวยไหมสวยอือเพิ่งใส่ปุ๋ยไปเมื่อวานนี้เองอ๋อเพิ่งใส่ปุ๋ยเมื่อวานนี้เองแน่นอนครับต้องมีของดีใช้อะไรอยู่ใช้โฟทีอยู่จ้าอ่าเอาโฟทีมาใช้ฉีดไปกี่ครั้งแล้วฉีดไปครั้งหนึ่งพร้อมกับยาคุมอือพร้อมกับยาคุมเลยจ้าดังนั้นถามเลยครับ เอาโฟทีมาผสมกับยาคุมเนี่ยฉีดไปแล้วมันเป็นยังไงข้าวก็ต้นต้นโตอย่างเงี้ยจ้ะข้าวไม่โทมอืมจ้ะนะข้าวไม่โทมเนาะจ้ะอ่าก็ถือว่าเป็นข้อดีก็คือการเริ่มต้นครั้งที่หนึ่งสามารถเอาโฟทีผสมร่วมกับยาคุมยาดได้เลยจ้ะอ่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งการคุมแห้งเนาะอ่าข้าวไม่งานไม่เหลืองไม่งานนะอ่านะครับการจเจริญโตของข้าวถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากแบบนี้ดีจ้ะอืมนะครับ คิดว่าถ้าข้าวเขียวจเจริญเติบโตดีๆแบบนี้นะน่าจะได้ลดปุ๋ยไหมก็ใช้ไปห้าลูกปกติใช้ไปหลูกโอก็เริ่มลดปุ๋ยแล้วเนาะะลดปุ๋ยอ่านะครับแล้วเอาโฟทีมาใช้เนี่ยสิบสาไร่เนี่ยนะครับกี่ไร่นะส3ไร่สิบาไร่เนาะหมดโฟทีไปเท่าไหรล่ละถึงซองเนี้ยซองเหลือเหลือ,อยูเหลืออยู่ถังนะึง ใส่ไปแค่3มถังเนาะซองน้มันใส่4สี่ถังไม่ใช่เหรออ๋อแต่ยังเหลืออยู่อยเหลืออีกถังนึงก็แสดงว่ากว่าจะเก็บเกี่ยวนี่ก็หมดแค่นิดหน่อยอ่านะครับก็ถือว่าได้ลดต้นทุนหรือยังใช่ลดเยอะแล้วข้อดีของการเอาโฟทีมาฉีดพ่นเนี่ยความสมบูรณ์ความแข็งแรงของต้นข้าวเป็นไงครับก็ต้นใหญ่ดีต้นอวบต้นสวยมีมีรอบนี้ได้ใช้ใช้ก่อนพร้อมยาคุมนะ ถือว่าดีอยู่อโอเคองั้นเอาใจช่วยครับขอให้ได้ไดผลผลิตมากๆสําหรับแปลงนี้เนาะก็ต้องฉีดบารุงไปเรื่อยพร้อมกับการใส่ปุ๋ยแต่แน่นอนลดปุ๋ยลดปุ๋ยะนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงครับของพี่เพชรเรารอยู่ในเขตอําเภอวชิระจังหวัดพิจิตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะได้ข้าวสักเท่าไหร่พิษโลกสองครับวันนี้ผมนะัทวงศ์ทองกเษกษตรพิศโลกขอบคุณพี่เพชรมากลาไปก่อนสวัสดีครับ